สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินปลาช่อนนานะคะ ปลาช่อนนานึ่งหรือแปะซะปลาช่อนค่ะ นึ่งปลาไปแล้วก็ใส่ผักตามที่หลังนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผักเนี่ยสุกจนเกินไปค่ะ เพื่อนๆใส่ผักเยอะขนาดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผักสุกเรียบร้อยแล้วไปกินข้าวกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะ ปลาช่อนแปะซะ ปลานึ่งนั่นเอง ตัวใหญ่มากเพื่อนๆดูหัวดิ ใหญ่บึ้มเลยอะ ซื้อมาเป็นปลาช่อนนาเนาะ ปลาช่อนสิงห์บุรีจ้ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้แม่ส้มก็ทำเองนะคะ พริกมีแต่พริกสีแดงก็เลยแบบจัดจ้านมากเลย <laughs> มาจ้าเพื่อนๆ มากิน ปลาแปะซะหรือปลาช่อนนึ่งด้วยกันกับแม่ส้มจ้า เริ่มต้นได้ขอกินผักก่อนนะคะ กินผัก น้ำจิ้มแซ่บมาก กินปลานี้ต้องกิน ผักนึ่งเยอะๆค่ะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ เผ็ดแล้วจ้ะสองคำ แซ่บ ปลาช่อนนาเนาะ เนื้อหวาน ระวังก้างด้วย <laughs> บอกตัวเองค่ะเพื่อนๆ นึกถึงบรรยากาศเนาะเพื่อนๆ วิทนาวิทบ่อ วิทบ่อวิทนา ไอ้ บ่อที่อยู่ในนาค่ะเนี่ยปลาเนี้ยมันอยู่ในนั้น แซ่บ เป็นเมนูแบบ เบาท้องสบายท้องเลยค่ะ กินผักเยอะๆ ผักนุ่มๆเปื่อยๆ นึ่ง มีพุงด้วยนะคะ แต่เอาออกไปแล้ว ปลาช่อนนา เห็นแล้วนึกถึงยาย ยายหมายถึงยายแม่ส้มอะค่ะ สดมากเลยเนี่ย เนื้อแบบเกาะกันเลยอะค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บจ้ะ เผ็ด หมดเลยจ้ะ สีสันผักนึ่งอาจจะจืดๆไปหน่อยนะคะ แต่อร่อย ปลานึ่งเนาะ แต่ว่า เมื่อก่อนนี้ตอนแม่ส้มเด็กๆเขาเรียกเมนูเนี้ยว่าแปะซะ ชอบแทะหัวปลามากเลย ผักหมด อร่อย มีมา2ตัว ซื้อเขาค่ะ2ตัว อีกตัวหนึ่งจะเอาไว้ทำ ผัดใบตั้งโอ เพื่อนๆจ๋า ของอร่อยก็กินยาก หัวมัน พื้นท้อง คอลั่นเลยเพื่อนๆ อร่อย ไม่ได้การนะเพื่อนๆ <laughs> อยากโชว์สเต็ปการ แทะหัวปลามากเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะนาน เดี๋ยวแม่ส้ม ขอปิดคลิปแล้วก็ ไปนั่งแทะหัวปลาก่อนนะคะเปื่อยๆเลยค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ